สวัสดีครับ ผม Jons GixXer นะครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
อันนี้ก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับ กับ ZX คันนี้นะครับ เสร็จทุกทีครับคันนี้ ทำใหม่ทั้งคันเลยครับ นี่ อันนี้ก็เป็น af34 นะครับ นี่ เสร็จแล้วกับท่อตะแกรง F35 นะครับ จบชุดสีใหม่ มาดูรอบๆกันนะครับนี่ อย่างที่บอกนะครับ เรื่องซับนะครับ นี่ที่บอกใน EP ที่ 7 นะครับ ยิ่งขัดมันก็จะยิ่งดำนะครับนี่ขัดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มดำแล้ว ยิ่งขัดบ่อยๆมันก็จะยิ่งดำนะครับ ดูจากกอง อันนี้ก็เปลี่ยนชุดสีไปนะครับ แล้วก็ทำเบาะใหม่หุ้มเบาะใหม่ นะครับดำได้แดง แล้วก็มีเปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนเป็นท่อตะแกรงของ af35 นะครับ เรื่อง 34 35 ก็บอกไปใน EP ที่แล้วนะครับ ต่างกันตรงหลีดนะครับ น็อต3รูกับ4รูหลีดยึด น็อตยึดหลีดนะครับ ต่างกัน3รูกับ4รู แล้วก็ทำสีล้อไปใหม่นะครับ เปลี่ยนยางใหม่หน้าหลัง ยางก็ใช้เป็น IRC นะครับ 90 90 ยาง 90 90 หน้าหลังนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น 90 90 แล้วก็ชุบนะครับ ชุบมือลิงเบรกนะครับ แล้วก็เครื่องยิงทรายใหม่หมด แล้วก็มีขาสตาร์ทนะครับ แข้งก็ทำสีใหม่นะครับ ไปตามดู EP แรกๆได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นตัว i ไว้ข้างบนนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับนี่ แล้วก็ขาตั้ง คู่ ขาตั้งเดี่ยว แล้วก็พวกเหล็ก ยึดข้างในต่างๆ ชุบหมดเลย รวมไปถึงนี่นะครับ แกนล้อหน้าก็ชุบ บูทล้อหน้าก็ชุบหมด รวมๆเนี่ย ฝากตามไปดู EP เก่าๆนะครับ ตอนนี้ก็100 กว่าคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยครับ เสียงเครื่องกันครับ นี่ครับ เดิมๆเงียบๆครับ เงียบมากๆครับเดิมๆมีแค่ชาม อย่างเดียวเลยครับกับกล่องแดด อันนี้ทำแบบขี่เล่นนะครับขี่สนุกสนุกไม่ได้เอาแรงอะไร เดี๋ยวลองไปขี่กันครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับขอบคุณครับ